สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ ช่างเอสแอร์บ้านอีกแล้วครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตการใช้งานรีโมทของ แอร์ LG นะครับ มีเพื่อนๆนะครับ สอบถามมาหลายคนนะครับ อยากให้รีวิวรีโมทแอร์ตัวนี้นะครับ แต่ผมก็เพิ่งเพิ่งได้รีโมทมานะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตในการทำงานให้ดูนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ปุ่มที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เอาปุ่มเปิดแอร์ก่อนครับ เปิดและปิดแอร์ตรงนี้นะครับ เราก็กดไปครับ เปิดแอร์ปึ้ง เปิดแอร์ <coughs> พอเราเปิดแอร์มา มันก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ครับ อ่า แล้วทีนี้ อุณหภูมิมันจะขึ้นมา ตอนสุดท้ายที่เราตั้งไว้ยังไง มันจะขึ้นอย่างนั้นครับ เดี๋ยวไล่ไปทีละ step step ก่อนนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเร่งแอร์ คือเป็น power คือให้เร่งความเย็นของห้องนะครับ ก็คือว่าไล่ความร้อนนะครับ คือพัดลมคอยเย็นจะแรง แล้วก็อุณหภูมิที่ <coughs> ที่เรากดไปเนี่ยปึ้ง มันก็จะเป็นที่ สิบแปด องศานะเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ ปึ้ง เป็น power นะครับ มันก็เนี่ย มันก็จะเป็น ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มพัดลมแรงสุดนะครับ คือในห้องมันจะเป็น มันจะไล่ความร้อนได้เร็วนะครับ ปุ่มนี้เรากดไปปึ้ง พอเรากดไปอีกทีปึ้ง มันก็จะอยู่ที่ สิบแปด องศานะครับ ก็คือ พัดลมแอร์อุณหภูมิจะ จะเย็นสุดนะครับ โอเค โหมด โหมดนี้ผ่านไปนะครับ แล้วโหมดถัดมาก็คือ ปุ่มถัดมาก็คือปุ่มสวิงขึ้นลงนะครับ อันนี้จะเป็นสวิงลงบนล่างนะครับ เพื่อปรับทิศทางของบานสวิงนะครับ นี่เรากดไปปึ้ง ปึ้ง มันก็จะปรับอยู่ที่บานสวิงก็จะมีเสียงตีดๆนะครับ นี่ครับ โอเค ปุ่มถัดมานะครับ สองปุ่มนี้ครับ ปุ่มลดอุณหภูมิเพิ่มอุณหภูมิของของแอร์นะครับ อ่า ถ้าเรากดขึ้นตึ้ง มันก็จะเนี่ยเพิ่มอุณหภูมิขึ้นไปนะครับ นี่ครับ มันจะตั้งได้ถึง สิบแปด ถึง สามสิบ องศานะครับ ที่แนะนำให้ควรตั้งก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก องศานะครับ เพื่อการประหยัดพลังงานนะครับ ผมตั้งไว้ยี่สิบสี่ก็ได้ครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าคนชอบฉ่ำๆหน่อยก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบ แล้วแต่ไม่ผิดนะครับ โอเค ปุ่มลงมาปุ่มถัดมานะครับ เป็นปุ่มปรับระดับพัดลมคอยเย็นนะครับ ถ้าเรากดอีกทีตึ้งนี่ระดับ อันนี้จะเป็นลมลมแรงธรรมชาตินะครับ นี่ครับสัญลักษณ์ลูกศรครับ ลูกศรชี้ นี่ครับ ดูสัญลักษณ์นะครับ ตรงนี้นะครับ ลมแรงธรรมชาติ ปรับอีกทีก็จะเป็น step ความเร็วต่ำนะครับ อันนี้ step ความเร็วกลาง อันนี้ step ความเร็วแรงแรงสุดนะครับ โอเค ปุ่มนี้ปุ่มพัดลม เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาปุ่มถัดลงมานะครับ ปุ่มถัดลงมาจะเป็นปุ่ม ปุ่มโหมดมันแล้วนะ โหมด อ่า เรากดไปหนึ่งทีก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือ คือแอร์จะทำงานอัตโนมัติ หมายถึงว่า ในโหมดนี้มันมีสามในปุ่มนี้มีสามโหมดนะครับ โหมดความเย็น โหมดทำงานอัตโนมัติ โหมดความชื้นนะครับ แอร์ก็จะหมุนวนอยู่ ดูอย่างนี้นะครับ ก็คือ ถ้าอุณหภูมิได้ แอร์ก็จะตัดเป็น เป็นโหมดอยู่ในโหมดความชื้นครับ คอมเพรสเซอร์ก็จะไม่ค่อยเย็นนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ตั้งนะครับ ก็คือถ้ากดผิด ถ้าใครกดผิดก็ต้องมากดปุ่มนี้เลยนะครับ ปึ้ง ก็จะอยู่ในโหมดความเย็นเนี่ยครับ แล้วค่อยๆมาไล่อุณหภูมิ หรือถ้าอย่างนั้นก็คงจะมาไล่ตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ ปึ้งกดไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็น อันนี้โหมดทำงานอัตโนมัติ อันนี้โหมด โหมดความชื้น แอร์ภายในห้องจะไม่เย็นนะ ไม่แนะนำตั้งนะ เราต้อง เราต้องกดมาเรื่อยๆนะครับ กดมาเรื่อยๆ ตึง มันก็อยู่ที่โหมดความเย็น ดูสัญลักษณ์โหมดความเย็น มันก็เป็นแฉกๆนะครับ นี่ครับ อยู่ที่การ ขึ้นลง ในการปรับอุณหภูมินะครับ นี่ครับ ปรับอุณหภูมิ โอเค ผมตั้งไว้ยี่สิบสี่แล้วกันครับ ปุ่มถัดมา ปุ่มถัดมานะครับ ปุ่มนี้ปึ้ง ถ้าเรากดไปจะเป็นปุ่ม ตั้งปิดแอร์ในเวลานอนนะครับ ตอนนอนนะครับ ปึ้ง แต่ถ้านี่ครับ ตัวเลขมันจะขึ้นเป็นชั่วโมงนะครับ นี่ครับ อ่า มันได้แค่แปดชั่วโมงนะครับ ได้เจ็ดชั่วโมง อ่า โอเค แต่ถ้าสมมติว่าเราจะเลิกเรากด cancel นะครับ ตึง อ่า กด cancel ปุ่มถัดมาข้างล่างนี้ครับ ดูสัญลักษณ์ตัวดำมาก่อนนะครับ นี่ครับ ข้างบนตัวดำ ตัวดำ ตัวดำ ตัวสี สีฟ้าอย่าเพิ่งไปดูมันนะครับ เพราะเดี๋ยวเรา เราจะไล่กันอีกทีครับ ปุ่มถัดมา ปุ่มกดไปปุ๊บ มันก็จะมีแต่ฟังก์ชันพัดลมนะครับ พัดลมจะแรง คอมเพรสเซอร์ก็จะตัด คือเหมาะสำหรับ เอ่อ เราจะปิดแอร์ คือสมมติว่าอีกหนึ่งชั่วโมงเราปิดแอร์อะไรอย่างเงี้ย ครึ่งชั่วโมงเราจะไล่ความชื้นภายในห้อง อ่า ภายในระบบเครื่องปรับอากาศเรานะครับ เราก็กดไปเลยครับ แต่ แต่ก็อย่าลืม แต่ก็ไม่ได้ไปตั้ง บางทีก็ จะ จะไม่กดกลับมา เดี๋ยว เดี๋ยวแอร์ห้องก็จะไม่เย็นอีกแล้ว อ่า ใช่ไหม มันก็จะไม่หาย ปุ่มนี้ก็คือปุ่ม เอาไล่ทีละปุ่มครับ ปุ่มนี้ปุ่ม อ่า อันนี้ตรวจสอบอุณหภูมิภายในห้องครับ นี่คือปุ่มนี้นะครับ อุณหภูมิในห้องกี่องศาอะไร อย่างเงี้ยครับ อ่า ปุ่มแล้วปุ่มถัดมา auto clean นะครับ auto clean auto clean ปุ่มทำความสะอาดอัตโนมัตินะครับ มันเป็นปุ่มทำความสะอาดอัตโนมัติ มันใช้ควบคู่กับคำสั่งในการ สั่งเปิดและปิดแอร์นะครับ แต่ผมก็จะจะข้ามไปก่อนมันไม่ไม่ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่นะครับ โอเค แล้วทีนี้เรามาดูว่าเราจะตั้งเปิดและตั้งปิดยังไงอ่ะโอเค อันนี้คือปุ่มทำงานสองฟังก์ชันนะครับเอาเอาไปเอาเป็นง่ายๆทำงานสองอ่ะสมมติว่า เอางี้ก่อนครับ เราต้องตั้งนาฬิกาตรงนี้ให้มันตรงก่อนนะครับ ที่กระพริบเนี่ยหมายถึงว่า เวลาที่เราจะ มันจะได้ตรงกับ กับเวลาจริงนะครับ ที่เราจะสั่งเปิดและปิดแอร์สมมติว่าอ่ะมันตรงแล้ว สมมติว่ามันตรงแล้วนาฬิกามันตรง เราก็กดปุ่มสองฟังก์ชันอ่ะกดไปปึ้ง แล้วทีนี้เราจะ ตั้งเปิดแอร์เราก็ต้องกดปุ่มนี้นะครับ ดูสัญลักษณ์ on ตรงนี้ครับ ตั้งเปิดแอร์ เดี๋ยวแป๊บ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  มันไม่ขึ้นครับ อ่าโอเค อ่าตั้งเปิดแอร์สมมติว่าเวลาเมื่อกี้เขาเขาให้เราตั้งเวลานะครับ ที่มันกระพริบเราก็ กดปุ่มไอ้ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มอ่า เป็นปุ่ม อีกถ้าเกี่ยวกับเวลานะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม ตกลงและยกเลิกนะครับ มันจะเป็น ในปุ่มเดียวนะครับ ใช่ คุณสมบัติของมัน จะตกลงและยกเลิกนะครับ ทีนี้เราก็สมมติว่า เรา ปุ่มนี้ก่อน ถ้าเราตั้งจะตั้งเปิดปึ้งอ่ะนี่นะครับ ดูดูเวลาคือเวลา ถ้า เอ เอ็ม กลางคืนก็ ก็คือ มันก็จะช่วง ยี่สิบสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ถึงถึงเที่ยงนะ พูดง่ายๆนะครับ ถ้า เอ เอ็ม จะตั้งเปิดนะครับ ถ้าเราตั้งเปิดปึ้ง หกโมงเราเปิดแอร์สมมติเราก็กดตก กดกดนี้ครับยืนยันตัวนี้ปึ้ง ไม่ได้ไม่ได้แล้วเพราะฝั่งสองฟังก์ชันมันหายไปแล้วครับ เอาใหม่ครับ เราตั้งเปิดแอร์เปิดแอร์แล้วก็กดตก นี่ครับยืนยันมันก็จะอยู่ในรูป on นี่นะครับ on ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ แอร์ก็จะเปิดนะครับ แต่ที่เราตั้ง ถ้าเราตั้ง เอาเรายกเลิกก่อนยกเลิกก็ปุ่มเดิมนี่ครับถ้ายกเลิกก็ cancel ปุ่มเดิม ทีนี้เราจะตั้งปิดแอร์ปิดแอร์ก็ต้องมาตั้งตรงนี้ครับ off สัญลักษณ์ตัวนี้ครับ ปึ้งอ่านี้มันกระพริบอยู่ off ได้ไหม เราจะตั้งเวลาไหน ปิดหรือเปิดแอร์แล้วก็เลื่อนขึ้นลงเวลาตรงนี้นะครับ เราจะเลื่อนขึ้นลงอ่าสมมติว่าเราจะ เอาเป็นว่า สิบสองศูนย์เราเราปิดแอร์ปึ้งเราก็กดตกลงอ่าที่มันไม่ทันไปแล้วเอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ อ่าปิดแอร์ถ้ามันกระพริบอยู่เราตกลงมาเลยนะครับอ่านี่ สิบสองศูนย์มันก็จะปิดแอร์ให้เรานะครับดูสัญลักษณ์นี้นะครับ มันก็จะเลิกกระพริบถ้าเรา cancel เราก็กดเลยครับ เราก็กดกดออกนี้ก่อนครับ กดนี้มันไม่ได้เรากดออกสองฟังก์ชันนี้ก่อนแล้วก็ค่อยยกเลิกตรงนี้ครับอ่า คือมันก็จะยกเลิกการตั้งปิดและตั้งเปิดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเคลียร์รีโมทนะครับจะ reset ใหม่ทั้งหมดก็กดตัวนี้นะครับกดตัวนี้นะครับ reset ปึ๊บมันก็จะคืนค่าที่มาจากโรงงาน เนี่ยนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้เราค่อยตั้งเวลา ใหม่แล้วทำใหม่นะครับ เอาเป็นว่าอ่านี่นี่เปิดแอร์ สิ่งที่ผมแนะนำนะครับก็คือ ปุ่มที่ได้ใช้บ่อยๆนะครับก็จะมีปุ่ม ปุ่มนี้ครับปุ่มโหมด power ห้องร้อนๆเราเปิดไปเลยครับ แล้วการควบคู่กับ ปึ้งมัน กับการตั้งอุณหภูมินะครับว่าโหมด โหมด power จะใช้ตอนช่วงแรกๆครับตอนเปิดแอร์แล้วมันห้องมันร้อนนะแนะนำเนี่ยครับมันแต่มันก็หยุดในโหมดความเย็นนะพัดลมจะแรงสุดนะครับนี่ครับดูสัญลักษณ์โหมดความเย็น ข้างบนนี้พัดลมจะแรงสุด พออุณหภูมิมาได้มันก็จะตัดมาเป็น เนี่ยหน้าจอที่เราที่เราตั้งไว้ล่าสุดนะครับเราก็ปรับอุณหภูมิเอาครับ แนะนำให้ตั้งก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกองศานะครับของกระทรวงพลังงานเพื่อการ ประหยัดไฟนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ โหมด โหมดนี้นะครับ โหมดพัดลมสมมติว่ากลางคืนเราดึกๆแอร์เราเย็นแล้วเราก็ตั้ง ตั้งเป็น พัดลม เบาสุดก็ได้เพื่อ หนึ่งไม่ต้องเสียงดังสองอากาศในห้องจะไม่เย็นมากนะครับ แล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบเย็นๆก็ speed สาม speed แรงสุดเลยก็ได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ก็อย่าลืม ให้กำลังใจในการ กดติดตามแล้วกด ไลค์กันด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ